นะคะวันนี้เป็น Insfin นั่นเอง ชื่อตัวละครก็คือ The Joker จากเรื่อง Cyber Secret นั่นเองขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห keep character เลยนะคะ แอบกระซิบบอกว่าตอนนี้นะคะเริ่มให้คะแนนแล้วนะคะ เริ่มให้คะแนนแล้ว ในการเดินแคทวอล์กนี้นะคะเป็นหนึ่งในคะแนนด้วยนะคะ คณะกรรมการของเราจะพิจารณาด้วยนั่นเอง นี่เลย อ่ะลำดับที่สองนะคะ ขอเชิญคุณวิสรุตาวัฒนสารนะคะ หรือว่า name cos วันนี้คุณมูลเซเลอร์มูนนั่นเองจ้า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ บอกเลยว่ามาไกล โอเค นี่เลยมาไกลขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ บอกเลยว่าแอบโดดงานรับปริญญามาด้วย <laughs> โอเค ผู้เข้าร่วมประกวดนะคะ หมายเลข3ค่ะนะคะนายสุเรศชอบบุญวิบูลย์และนางสาวแสงภาษาจุฬาเลิศมณีนะคะวันนี้คอสเป็นซาคุยะมากิโนะฮิโรชิสึคิโตะนะคะจากลีออนเอสเคนเนดีเอสลีแกทำนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ บอกเลยว่าแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ keep character กันตั้งแต่แบบก่อนที่จะเดินขึ้นกันเลยทีเดียว โอ้โห หนักใจแทนคณะกรรมการทั้ง3ท่านเลยทีเดียวนะคะวันนี้ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ เอาละค่ะ ผู้เข้าร่วมประกวดนะคะลำดับที่ 4 คุณธีรวัฒน์พันธ์นะคะ name cos น้องขนมค่ะนะคะวันนี้เขาเป็นไบชิรานุอินะคะจากเกม King of Fighter ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห เซ็กซี่ซาบซ่ามาเลย อย่าออกค่ะอย่าออกไปอีก โอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ เอาละค่ะ และผู้เข้าร่วมประกวดคนสุดท้ายนะคะคุณเซนชนะรัตนเสรีนะคะ เนมคอสไวทาคุมินะคะ ชื่อตัวละครเย่หลานขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห แต่ละคนไม่มีใครยอมใครจริง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ โอ้โห